Test เกมจัดหนัก iPad Air สี่ นะครับ ชิปตัวใหม่จะเล่นเกมได้แรงได้ลื่นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวนี้ตี๋ ice จะมาทดสอบให้ดูกันเลยครับ หลังจากที่ unbox ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีหลายๆคนนะครับขอกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ว่าพี่ครับ test เกม iPad Air สี่ ให้ดูหน่อยครับ ว่ามันเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง บางทีผมเนี่ยไม่ได้ซื้อมาเพื่อเอามาทำงาน หรือว่าเอามาจดเอามาเรียนอย่างเดียวนะครับ ผมเอามาเล่นเกมหรือว่า entertainment อื่นๆด้วยนะครับ มันจะเล่นเกมได้ดีได้น้อยเป็นยังไงประสิทธิภาพเป็นยังไงกับชิปตัวใหม่นะครับ ก็จัดให้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือการเล่นเกมจัดเต็มกับ iPad Air สี่ ตัวนี้นะครับผมว่าเล่นเกมเป็นยังไง ซึ่งก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะครับ ก็มารู้ถึงสเปคคร่าวๆของ iPad Air สี่ ตัวนี้กันก่อนละกันนะครับ ด้วยหน้าจอของตัว iPad Air สี่ นะครับ ขนาดอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วนะครับผมจอเริ่มเริ่มแบบนี้เลยหน้าจอแบบเต็มขอบ เต็มจอแบบนี้คล้ายๆ iPad Pro นะครับผมและใช้ชิปนะครับ ซี พี ยู เป็น เอ สิบสี่ Bionic ตัวใหม่ล่าสุดของ Apple เลยนะครับผมเป็นเทคโนโลยีแบบ ห้า นาโนเมตรด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นการยัดทรานซิสเตอร์เนี่ยประมวลผลได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เอ สิบสี่ Bionic เนี่ยเล่นเกมจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปไปดูเลยครับ ก่อนที่เราจะไป test เกมกันนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่า iPad Air สี่ ตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ติดฟิล์มอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นหน้าจอล้วนๆจาก iPad Air สี่ เลยนะครับ เป็นกระจกของ iPad เลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับเราซื้อ iPad มาสักเครื่องหนึ่งแล้วเนี่ยก็ต้องติดฟิล์มเพื่อปกป้องหน้าจอน้อง iPad ของเรานะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง Focus นะครับเขาก็ได้ทำฟิล์มของ iPad Air สี่ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเพื่อปกป้อง iPad ของเรานะครับ มีทั้งแบบใสแล้วก็แบบด้านเลยนะครับ ใครที่ซื้อ iPad Air สี่ มาแล้วเนี่ย อยากจะปกป้องนะครับ ก็ไปซื้อฟิล์มโฟกัสมาติดได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมา test เกมกันเลยนะครับ ซึ่งเกมแรกนะฮะก็เป็นเกมอะไรไปไม่ได้นอกจากเกมที่เรียกว่าโคตรจะปราบเซียนนะครับณวินาทีนี้ณตอนนี้นะครับ คือเกม Genshin Impact นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหนะชื่อเสียงเรียงนามเกมนี้ เกมที่กินสเปคมาก ๆ เลยนะครับ แล้ว เอ สิบสี่ Bionic ใน iPad Air สี่ เนี่ยจะรีดประสิทธิภาพจะปรับกราฟิกได้อะไรยังไงกับเกมนี้บ้างนะครับ โอเค มาไปเข้าเกมกันเลย ซึ่ง iPad Air สี่ ตรงนี้นะครับผมวายวายวายโอ้โห บอสมาเลยว่ะ เดี๋ยวนะ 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 โอเค ซึ่ง iPad Air สี่ นะครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นระบบลำโพงนะครับ แบบสตูดิโอนะครับ ผมแยกซ้ายขวามาให้เราได้เลยนะครับ จะเห็นว่ามีลำโพงอยู่ สี่ รูนะครับ ด้านซ้าย สอง ด้านขวา สอง นะครับ จะเป็นการขับเสียงออกมาได้ทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ โดยที่ปกติเนี่ย iPad Air สาม นะครับผมจะเป็นแบบ สอง ลำโพงด้านนี้ด้านเดียวนะฮะ จะออกมาด้านนี้จะเล่นเกมได้อย่างมีมิติมากขึ้นนะครับ ให้เสียงที่สมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่กราฟิกนะครับ ว่าปรับอะไรยังไงบ้างของ เอ สิบสี่ Bionic เนี่ยในเกม Genshin Impact นะครับ ไปดูที่กราฟิกครับผม ไปครับ นี่ โอ้โหนะครับ ตัวตั้งค่าเริ่มต้นของเกม Genshin Impact ของ เอ สิบสี่ Bionic iPad Air สี่ ตรงนี้นะครับ เริ่มต้นมาเขาก็ปรับค่าให้เราเนี่ยสูงเลยนะครับผม โอ้โหนะ เดี๋ยวเราจะดันไปที่สูงสุดเลยแล้วกันนะครับ แล้วปรับไปที่ หกสิบ frame rate นี่ โอ้โห ก็น่าจะสบายๆเลยครับ เพราะว่า Apple เขาเคลมมาว่าเป็นชิปที่แรงกว่าชิปรุ่นอื่นๆนะครับ นี่ และเกม Genshin Impact ตัวนี้เนี่ยเป็นเกมที่เรียกว่าเป็น Open World นะฮะ นี่มี map ให้เราแบบเดินไปทั่วนะฮะ กินสเปคมากๆเลยนะครับไปเดี๋ยวไปสู้บอสกันสักนิดนึงแล้วกัน ไป ถือว่าการ touch ของ iPad Air สี่ ตัวนี้ก็ touch ลื่นๆดีนะครับ ติดมือดีมากดูดิ เราขยับไปขยับมาอย่างเงี้ยสบายครับ เออ มา มา จ้ามาเซมาเซเอ้ยยาโอ้โอ้โดนโดนโดน ยิงไป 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 อุ้ยอุ้ยหลบได้ หลบได้ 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 มาเซ ยะไม่ตาย นอนลงมา มันนอนลงมา นอนลงมา เอาไฟไปกิน แทง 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 เอาไฟไปกิน บาบาร่า บาบาร่ามา บาบาร่ามาช่วยหน่อย ฮิวหน่อยครับ แทง แทง อุ้ยยา เอาระเบิดไปกิน ไม่โดนหรอกนะอ่ายิง ยิง ลอยลอยลอยไป ลอยไป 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 อุ้ย โดนเลย โดนเลย โอ้ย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 เจ็บ เจ็บ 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 เจ็บครับ เจ็บครับ เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย วิ่ง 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 รับไฟไป โอ้โห โอ้โห ตาย จังหวะนี้ อะไรเนี่ย ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตาย ลุม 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 จังหวะนี้ลุม พายุไฟ พายุไฟต้องมาแล้ว โอ้โห ทันไหม ไม่ทันนะ ถือว่าปรับสุดแล้วก็ภาพสวยงามอลังการนะครับผม เกมนี้สบายๆกับ เอ สิบสี่ Bionic บนไป น้องหมา น้องหมี อะไรไม่รู้ เอาไป เออ เรียบร้อยครับ สบายสบาย นี่กับการตีบอสกับ เอ สิบสี่ Bionic ใน iPad Air สี่ นะครับ ถือว่าเล่นได้ลื่นๆนะครับ แถมยังปรับสุดได้นะครับ สบายๆแบบสบายสบายเลย เดี๋ยวเราเอาไปท่องโลกกว้างสักนิดนึงนะครับ เผื่อเราจะได้แบบโหลดมงโหลด map อะไรเงี้ย เห็นความโลกกว้างของ Genshin Impact นะครับ นี่ไปตรงนี้ดีกว่า อ่ะนี่ครับ มันเป็นเกม Open World ที่ map กว้างมากๆ ใช้การประมวลผลเยอะสุดๆเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม Genshin Impact ใน iPad Air สี่ นะครับ ถือว่าสบายๆนะครับ เริ่มมีอาการอุ่นๆที่ด้านบนนิดนิดนึงนะครับ กับด้านล่างนิดนิดนึง แต่ก็น่าจะเล่นได้สบายๆยาวๆไปนะครับสำหรับ iPad Air สี่ เนี่ย ยิ่งแบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ เล่นเกมใน iPad เนี่ยก็อยู่ได้ยาวๆนะฮะ ไปคิวถัดไปนะครับคิวถัดไปคือเกม pubg mobile ละกัน อันนี้เนี่ยมีคนขอมาเยอะเหมือนกันว่าลอง test pubg mobile ใน iPad Air สี่ ให้หน่อยนะครับ ก็จัดไปเลยนะครับ ซึ่งเกม pubg mobile นะครับผมเป็นเกม ไม่กี่เกมมั้งที่สามารถปรับค่า frame rate นะครับอยู่ที่ เก้าสิบ frame rate ได้นะครับ เดี๋ยวดูว่า iPad Air สี่ ตัวนี้เนี่ยจะปรับ frame rate ได้อะไรยังไงบ้างนะครับ มาฮะในเรื่องของการปรับกราฟิกนะครับ ภาพเนี่ยปรับได้ที่ Ultra เอช ดี นะครับสูงสุดแล้วก็ frame rate อยู่ที่ Ultra นะครับถ้าเป็นแบบ สอง อันนี้นะ แต่ถ้าเราลองปรับเป็น D นะครับ ถ้าปรับเป็นระดับ D เลยนะครับ สามารถปรับ frame rate เนี่ยได้อยู่ที่ เก้าสิบ ได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆ หน้าจอของ iPad Air สี่ เนี่ยตัวนี้มันได้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ไม่รู้ว่าปรับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แล้วมันจะมีผลมากน้อยอะไรยังไงนะครับผม ถ้าเราอยากรีด frame rate ได้เต็มที่นะครับ ก็ปรับมาที่ D แล้วก็ไปเก้าที่ไปที่ เก้าสิบ frame rate นะครับ หรือว่าเเราอยากได้ภาพที่สวยขึ้นมาหน่อย ปรับเป็นสมดุลก็ได้ก็จะได้สูงสุด หกสิบ frame rate นะครับแต่ทีนี้เราลองปรับเป็นเป็น D เก้าสิบ frame rate เลยแล้วกัน นะครับ เป็น D เก้าสิบ frame rate อ่าฮะแต่ภาพดีมันก็ไม่ได้แย่มากนะดูสิ มันก็ยังสวยงามอยู่นะครับ สักตาหนึ่งสักตาหนึ่ง เมื่อกี้มีอาการกระตุกนิดนึงนะ อ่าฮะโอเคก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับไป นะครับกับภาพระดับ D แล้วก็ frame rate สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ frame rate นะครับแต่จริงๆก็น่าจะอัดได้สุดๆแค่ หกสิบ frame rate แหละเพราะหน้าจอของ iPad Air สี่ เนี่ยไม่ได้เป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับไปฮะไม่รู้จะโดดตรงไหนดีเนี่ย ไม่ได้เล่นนานมากๆเลยนะครับและใน iPad ก็คือไม่ค่อยได้เล่นเกมใน iPad สักเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ชินกับความหน้าจอใหญ่ๆของ iPad นะครับแต่ถ้าใครแบบเล่นเกมใน iPad บ่อยๆเนี่ยน่าจะ สนุกนะฮะเพราะว่าจอมันใหญ่ดีแล้วก็สามนิ้วสี่นิ้วช่วยยิงอะไรเงี้ยนะฮะถือว่าการทัชโอเคเลยนะถือว่าติดมือดีนะครับนี่จะมีอาการกระตุกเล็กๆน้อยๆมีเท้าคนเว้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย เอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกนะฮะมีอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับอ่าไม่น้อยละเริ่มกระตุกอยู่นะครับผมไม่ค่อยชินกับการเล่นใน iPad เลยนะครับ แต่ก็น่าจะได้เปรียบกว่ามั้งเพราะว่าใน iPad นะครับจะ มีขนาดจอที่ใหญ่กว่าเห็นมุมมองได้กว้างกว่าถนัดกว่านะครับมองไกลๆเนี่ยการหันซ้ายหันขวานะครับก็ลื่นไหลดี ลื่นไหลดีใน iPad Air สี่ ตัวนี้นะครับไปฮะเราชีวิตเราต้องบวกครับ อุ้ย มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วมันกำลังลงมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอาสิไม่ชินกับหน้าจอของ iPad เท่าไหร่นะถือว่าโอเคนะครับสะบัดจงสะบัดจออะไรเมื่อกี้ได้ติดมือเลยเมื่อกี้เลยนะฮะจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเร่งเสียงนิดนึงเผื่อเราจะ ได้ยินเสียงผีฝีเท้าได้ชัดเจน นะฮะเสียงจะมาจากตรงนี้ อ่าเสียงก็แน่นดีนะครับนั่นไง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  เอาเอาเอาเจาะไป เอื้อ ตายโอ้โห ดูโดโอเคเลยนะครับด้วยการปรับแบบดีแล้วก็ frame rate เก้าสิบ เฟรมถือว่าเล่นได้ลื่นๆนะครับสำหรับเกม pubg นะฮะถ้าใครชอบภาพแบบสุดๆสวยๆเนี่ยก็จะแลกไปด้วยกับ frame rate ที่ไม่ได้สูงมากจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เฟรมมั้งถ้าเป็นแบบกราฟิกแบบ Ultra เอช ดี นะครับแล้วเป็น frame rate แบบ Ultra นะครับน่าจะเป็น สี่สิบห้า เฟรมโอเคสำหรับเกม pubg ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ เข้าเกมตัวของ Genshin Impact ทิ้งไว้แล้วก็โหลดแล้วก็กลับมาที่เกม pubg เดี๋ยวลองกลับไปดูที่ Genshin Impact ยังเล่นต่อได้อยู่ป่ะอ่า Genshin Impact หลุดไปแล้วนะครับไม่เชิงว่าหลุดขนาดนั้นนะครับต้องรีเกมใหม่นิดนึงนะฮะแต่ก็ต่อได้เลยนะครับแค่ต้องรีกับเซิร์ฟเวอร์นิดนึงอ่ากลับไปที่ pubg สิ โอ้โห pubg ก็ยังเล่นได้ลื่นๆนะครับก็ยังเปิดได้อยู่ต่อได้อยู่นะครับเกมถัดมานะครับก็คือเกม Call of Duty นะครับเกมนี้นะครับเราก็จะได้เห็นการเขาเรียกว่าอะไร mobility สูงๆนะครับการเคลื่อนไหวนู่นนี่นั่นต้องสะบัดตลอดเวลานะครับโอเคสำหรับการตั้งค่าในเกม Call of Duty นะครับผมกราฟิกเนี่ยได้ที่ระดับ very high นะครับได้ที่ very high แต่ frame rate นะครับจะจำกัดได้อยู่แค่ very high เหมือนกันนะครับถ้าเราอยากจะได้ frame rate แบบอัดเต็มเต็ม max ลื่นๆต้องปรับมาที่ high นะครับถึงจะปรับ frame rate เป็น max ได้นะครับปรับเป็น high แล้วก็ frame rate max ละกันเพื่อจะได้เล่นแบบลื่นๆนะครับ ภาพก็ยังสวยงามอยู่ดีนะฮะถึงจะปรับเป็น high นะครับไม่ใช่ very high ก็ตามนะฮะไปโอ้โหด่านนี้ นี่ การสะบัดต่างๆลื่นไหลสุดๆนะฮะหกสิบ frame rate นี่หมุนเลยหมุนโชว์เลยนะฮะหมุนอากาศโชว์เลยไปโอ้โหมาถึงเพื่อนเราก็ตายหมดแล้วอะ อู้หูมันลื่นไปมันลื่นไปมันลื่นไป โอ้โหโห อะไรกันครับเนี่ย เอา กลับมาดิครับกลับมาดิครับอ้อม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  เอาอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยยิงไม่ได้ยิงไม่ได้โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้ย ถือว่าลื่นมากเลยนะครับดูดิสะบัดไปมาไปมาเนี่ยปรับค่าอยู่ที่ very high แล้วก็ frame rate อยู่ที่ max นะครับ เอา โอ้ย เอา ภาพสวย smooth ติดมือมากนะครับ เอาเอาเอาปุ่มไม่โดนปุ่มไม่โดน เอ้ย เอา เสียงดังหน่อยขอเสียงดังหน่อย เออนี่นี่นี่มาใครยิงเพื่อนผม ใครยิงเพื่อนผมโอ้ย <laughs> พระเจ้า ข้ามล้างแค้นแล้วพดุม ข้ามล้างแค้นทำเองแล้ว เอ้ย โอ้ยตายเลยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยความลื่นไหลนะครับเอาไปเลยฮะ อุ้ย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  อุ้ยมันกดไม่โดนโอ้ปุ่มสูงไปนะฮะ อ้าวแต่เราชนะแล้วหรือเปล่าใช่ โอ้โหเพื่อนดุมากครับ ก็ถือว่าลื่นไหลนะครับสำหรับเกม Call of Duty นะระดับ Very High นะครับ Frame Rate Max ลื่นๆนะครับสบายๆโอเคสำหรับการเล่นเกมใน iPad Air สี่ นะครับก็ทั้งสามเกมเนี่ยถือว่าปรับกราฟงกราฟิกอะไรได้จัดเต็มนะครับแล้วก็พอเล่นแล้วก็มีความลื่นไหลนะครับในการ touch อะไรต่างๆก็ติดมือติดนิ้วได้ทุกเกมนะครับทั้ง Genshin Impact เอ่ยนะครับ pubg Call of Duty ก็เล่นได้อย่างสบายๆนะครับแน่นอนหายห่วงนะ เอ สิบสี่ Bionic นะครับเขาเคลมมาว่าแรงกว่าชิปทั่วๆไปอยู่แล้วนะฮะสำหรับเรื่องความร้อนนะครับก็ตอนนี้ test อยู่ในห้องแอร์นะครับก็ยังพอมีความร้อนที่มันอุ่นๆนะครับทางด้านหัวของ iPad Air สี่ นะครับยังมีความอุ่นๆเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเอาไปเล่นในที่ที่ไม่ได้มีห้องแอร์นะครับแล้วเล่นเกมนานๆหนักๆอย่าง Genshin Impact ที่มันกินสเปคเยอะๆนะครับอาจจะมีความร้อนได้นะครับผม Why ถือว่า iPad Air สี่ นะครับที่เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับในความจุ หกสิบสี่ กิกเนี่ยเล่นเกมถือว่าออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับถ้าใครที่เล่นเกมหนักๆเล่นเกมเยอะๆนะครับหรือว่าโหลดเกมมาหลายๆเกมอย่าง ตี๋ ice ที่ชอบโหลดเกมมานะครับก็อาจจะมองเป็นตัวความจุ สองร้อยห้าสิบหก นะครับผมเพื่อเพิ่มความจุเพิ่มเข้าไปนะครับเผื่อใครโหลดเกมมาเยอะหรือว่าเอาไปตัดตรงตัดต่อได้ด้วยนะครับความจุเหลือดีกว่าความจุขาดนะครับแต่ถ้าใครไม่ไหวงบไม่ไหวจริงๆหกสิบสี่กิกก็ยังถือว่าใช้งานได้อย่างสบายๆเหมือนกันนะครับมาลอง test ให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะให้ลองอะไรตรงไหนเพิ่มเติมเกี่ยวกับ iPad Air สี่ นะครับคอมเมนต์มาบอกให้ไอได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิป test ส่วนต่างๆมาให้ดูกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์ไปด้วยนะครับเผื่อมีใครคนไหนที่กำลังสนใจที่จะดู iPad Air สี่ เนี่ยว่าการเล่นเกมเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ก็น่าช่วยให้เขาตัดสินใจได้มากขึ้นนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ